น่ารักมากน้องแป้งขอบคุณค่ะหลายๆคนพิมพ์นะคะท่านก็จะมองเห็นเราเองแหละค่ะนะเสียงเล็กๆอาจจะไม่เห็นบรรทัดเล็กๆบรรทัดเดียวอาจจะไม่เห็นถ้าพวกเราช่วยกันพิมพ์ท่านก็จะเห็นเองอะค่ะนะ ทางช่องข่าวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็รอแม่ว่าแม่สู้ไหวไหมจะให้ช่วยยังไงตรงไหนตอนไหนยังไงนะคะนะ สาวกเคป๊อปสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณป้ามนพี่ สิริยากรเหรอคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่เหน่งทุกๆคนนะคะ ก็หวังว่าหลังจากการประชุมนะคะเราจะได้คำตอบที่ ทำให้พวกเรารู้สึกผ่อนหนักเป็นเบาบ้างนะคะ ถ้าจำเป็นก็จะต้องขอความช่วยเหลือจากทุกๆด้านที่เราทำได้ค่ะนะจากทุกๆทางที่เราทำได้ พี่อะไรนะสวัสดีค่ะเนี่ย ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะคะพี่เมษาขอบคุณค่ะพี่สมใจ ในเรื่องคดีความก็ทนายก็รับเรื่องแล้วนะคะทนายรับว่าเห็นแล้วนะคะน่าจะได้นะคะเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ดูละเอียดนะคะดูคร่าวๆพี่อนุพัฒน์สวัสดีค่ะ ดีใจที่ท่านนายอำเภอได้รับรู้แล้วก็รีบจัดการปัญหานะคะแม่สาใช้คำว่ารีบจัดการปัญหาเลยนะคะคือท่านรับรู้แล้วก็รีบจัดการปัญหาเลยนะรีบแก้ปัญหาเลย ไม่ต้องระวังคำพูดด้วยพวกแกล้งจะคอยจับผิดเอาเรื่องเรา แม่สาไม่รู้นะคะว่าแม่สาพูดอะไรผิดตรงไหนนะ คือจะระวังยังไงได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ พี่เชียงตุงสวัสดีค่ะ ทางสปตกกตูมตอบคอมเมนต์มาในเพจแล้วครับน่ารักมากเลยตอบว่าไงบ้างคะพี่ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลค่ะคำพูดที่พูดออกไปนะคะ แม่สาคิดว่าแม่สามีสติค่ะนะอะไรที่มันผิดมันก็จะผิดนะอะไรที่ถูกเดี๋ยวมันก็เป็นไปมันมีทางไปมีทางมาของมันแล้วแม่สามีอะไรที่ มีอยู่ในใจหรือว่าเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเรารู้อยู่นะ เราต้องจัดการในบางสิ่งบางอย่างถ้าเราพูดไม่เด็ดขาดนะ ความหนักมันจะมาลงที่เราค่ะพี่ นะเรื่องหนักๆมันจะมาลงที่เรา เราต้องเด็ดขาดบ้าง ถ้าเป็นหมายถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำมาเมื่อเช้าที่มาเมื่อเช้านะคะในเรื่องราวของกล้องวงจรปิดที่แม่สาพูดแม่สาพูดจริงค่ะ อำนาจที่เจ้าหน้าที่จะทำอะไรกับเราได้นะคะมันก็มีที่ทำได้ที่ทำไม่ได้แม่สาพอรู้เรื่องค่ะ นะ คือถ้าเราไม่แข็งบ้างนะคะเราก็จะกลายเป็นคนที่ เจออย่างนั้นแหละค่ะนะ เราก็จะเจอแบบนั้นไปตลอดอะไรที่แข็งบ้างอะไรที่เราแข็งได้แข็งเลยค่ะช่วยเหลือตัวเองนะพี่จอยขอบคุณค่ะ มวยไทย อะไรที่ ถูกก็คือถูกอะไรที่ผิดก็คือผิดนะคะ ถ้าเราไม่แข็งเราก็จะกลายเป็นแบบนั้นแหละค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็กลัวถูกร้อง157นะในส่วนที่เขาทำกับเราเขาก็ควรจะเกรงใจเราในส่วนที่เขาทำผิดด้วยนะคะอันไหนที่มันไม่ใช่มันไม่ถูกมันไม่ต้องไม่ใช่ว่าจะให้แต่ฝ่ายที่ร้องเรียนมาเร่ง157มาเร่ง157มาดันหลัง157เอา157ดันหลังดันหลังอย่างเดียวนะ แม่สาไม่ใช่เฉลยนะคะแม่สาไม่ใช่อาชญากรเราเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกตรวจสอบอะไรอย่างจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะกลัว157มาทำตามหน้าที่ได้ค่ะมาทำตามอำนาจได้แต่ไม่ใช่ทำจนเกินอำนาจนะคะนะในส่วนที่เราต้องจำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองแม่สาก็พร้อมที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะแม่สาพูดในส่วนที่แม่สารักษาสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นนะ คือคนเรามันต้องสู้นะคะนะดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ทำอะไรที่มันสิ้นคิด พี่จรัสพรใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้คำตอบอย่างเร็วมาก พี่เอกสวัสดีค่ะ พี่พาขันห้าไม่รับนะสาวิตรีวันนี้เขาพูดอยู่ว่าหลังวันที่5ค่อยว่าอีกที <laughs> โอ้ขานั้นตามสบายเลยค่ะนะแม่สาถือว่าเป็นขยะนะคะสิ่งที่แม่สาพูดไปแล้วเมื่อวานก็คือนั่นแหละค่ะคนเราโตๆกันแล้วนะคะอะไรดีก็ทำอะไรไม่ดีก็ทำไปแล้วแต่เลยค่ะนะถ้าคุณละเมิดข้อตกลงก็นั่นแหละค่ะ แม่สาก็จะไปแถลงศาลขอให้ศาลท่านเมตตาว่าในระหว่างที่เกิดเรื่องราวที่เราต้องทุกข์หนักขนาดนี้เรื่องราวที่เกิดในบ้านเราแบบนี้แบบนี้ยังจะมีคนเนี้ยมา ตอกย้ำความเจ็บปวดของเรานะคะมาเห็นความเจ็บปวดของเราเป็นเรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องอะไรยังจะมาตอกยังจะมาย้ำนะคะกรรมตามสนองอะไรพวกนี้มันควรไหมแม่สาก็จะต้องให้ศาลท่านได้รับรู้ค่ะว่ามันควรไหมเราเป็นคู่กรณีกันนะที่มีข้อตกลงระหว่างกันอยู่ในระหว่างที่เราโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคู่กรณีของเราอีกฝั่งนึงนะ เอาเรื่องราวต่างๆมาขึ้นหัวข้อคลิปว่ากรรมตามสนองมันควรไหมแม่สาก็จะต้องให้ศาลท่านได้เห็นค่ะว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ท่านยังจะมีความเห็นยังไงนะเราต้องการอะไรเราบอกค่ะ นะแม่สาต้องการยังไงแม่สากล้าบอกค่ะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้ขึ้นระหว่างรอนะ ซึ่งมันจะทำให้ ชีวิตเรามันเดือดร้อนรำคาญไม่จบไม่สิ้นนะ ยังไงยังไงแม่สาก็จะบอกศาลก่อนว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในระหว่างที่รอค่ะในระหว่างรอจิงเกอร์เบลรออะไรเนี่ยจะไม่มีของขวัญจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ จะบอกท่านว่าหนูไม่เอาของขวัญแล้วค่ะเพราะว่านี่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 และหลังวันที่25เขาพร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นหนูไม่เอาของขวัญแล้วค่ะมันไม่ใช่การจบเรื่องที่แท้จริง มันไม่ใช่การจบปัญหาที่แท้จริงนะ ก็ไปตามนั้นแหละค่ะ รอให้พ้นวันที่25อันนี้แหละค่ะไอ้เรื่องรอที่ให้พ้นวันที่25นี่แหละค่ะจะเป็นตัวประกอบหลักเลยมันเป็นการชี้วันที่ชี้เขตแดนเลยนะถ้าคือประมาณว่าหลังจากวันนี้มึงตายแม่สาเข้าใจว่าอย่างนั้นเลยมึงจะเจอหนักพี่ลิโป้พี่ไหมสวัสดีค่ะทุกๆคนนะ พยายามแล้วพยายามเข้าใจแล้วนะคะในช่วงแรกๆถึงเขาจะทำอะไรให้รู้สึกว่านะเขายังไม่ยอมนะเขายังไม่อ่อนเขายังไม่ลงนะเราพยายามเข้าใจว่าเขายังทำใจไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้อง ลงมายืนอยู่ที่พื้นนะ เราพยายามเข้าใจเขาแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วค่ะแม่สามีภาระเรื่องราวมากมายที่ต้องจัดการนะอะไรที่มันโยนทิ้งได้ก็โยนทิ้งไปเลย พี่ปลายฟ้าสวัสดีค่ะทุกๆคนพี่ไอนะคะสวัสดีค่ะ แม่สาไม่อยากจะตอบโต้ไล่แก้แค้นหรือว่าต้องไปทำให้บ้านมันต้องเอาคืนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะป้าเมตตานะอะไรที่เขาร้องเรียนมาเราช่วยเหลือตัวเองได้แบบไหนนะคะเราขอให้ใครช่วยเราได้บ้างใครสามารถช่วยเราได้บ้างนะเราทำตามนั้นค่ะ ส่วนการด่าแม่สาไม่สู้หรอกนะคะถ้าเรื่องการด่าเรื่องความเลวแม่สาไม่สู้หรอกค่ะสู้ไม่ได้นะคะนะ ก็ในเรื่องราวที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อปากต่อคำได้ก็รอกรรมแล้วกันนะคะ ถ้าอะไรที่เราทำได้เราก็ทำไปในเรื่องการทางกฎหมายตามกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็น PDPA หรืออะไรก็ตอนนี้ปรึกษาทนายอยู่นะน่าจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะทีมทนายก็ดูแลอยู่รับปากดูแลให้นะคะพี่นกเอี้ยงสวัสดีค่ะคือเมื่อวานยังไม่มีความคืบหน้าอะไรก็เรื่องมันเพิ่งเกิดตอนวันที่14ใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานวันที่15เราก็ร้อนใจนะคะทีนี้วันนี้แม่สาก็เลยทักไปหาทนายอีกนะคะทนายบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะน่าจะไปได้นะคะน่าจะไปได้ เพราะฉะนั้นรอเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ นะ ก็รับปากดูแลให้แล้วนะคะ สบายใจได้ในส่วนของเรื่องกฎหมายเรื่องการไลฟ์สดอะไรต่างๆ ที่ผ่านมานะคะ ส่วนเรื่องประปาเรื่องน้ำก็นี่แหละค่ะก็รอนะคะยังไงยังไงวันนี้ก็มีข่าวดีที่ทำให้อุ่นใจได้บ้าง ที่ทำให้ทุกคนได้สบายใจได้บ้าง ส่วนผลจะเป็นยังไงนะคะนะอย่างน้อยคำพูดของท่านปลัดที่บอกว่า เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสำหรับทุกๆ คนที่นี่ มันเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยค่ะมันเป็นคำพูดที่ดีมากๆที่ทำให้เราอุ่นใจนะคะนะมันไม่ใช่เพื่อสาวิตรีคนเดียวมันไม่ใช่เพื่อแม่ชมพู่คนเดียวนะ จะเป็นการแก้ปัญหาเพื่อทุกคนที่นี่ แล้วการประชุมก็ประชุมหลายหน่วยงานที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะคะ จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำที่พวกเราไม่มีน้ำกินน้ำใช้อะไรกันต่าง ๆ นะคะ พี่กัญญารัตน์น้องก็พยายามที่จะเร่งทำบ้านค่ะเร่งทำบ้านอยู่นะ เมื่อวานช่างวาก็ทำเคาน์เตอร์ครัวให้ก็นู่นพาเขาไปเที่ยวนู่นกลับมาก็5 โมงเย็นแล้ว <laughs> ได้เวลาเลิกงานกลับบ้านนะทำได้นิดเดียวเพิ่งทำงานได้10 โมงแล้วเราก็ไปยืนคุยอยู่นั่นไปไปมาๆก็ไปด้วยกัน ไปด้วยกันก็กลับมาก็หมดเวลาทำงานแล้ว ทำได้นิดเดียว นะ วันนี้ก็ทำเคาน์เตอร์ครัวนะคะพี่ชายช่างวาช่างวีก็ปูกระเบื้องห้องน้ำสองห้องนะคะนะพี่ก็ทำคนเดียวนะคะ ก็นั่นแหละยังไงยังไงก็พี่น้องกันนะคะ พี่ชายช่างวาช่างวาช่างวีนะคะ ก็จ้างกันไปไม่มีตังค์ก็จ้างกันไปนะคะนะเมื่อไหร่ที่เขามีงานอื่นอะไรเยอะๆก็ไปหาเงิน ข่าวว่าจะร้องเรียนช่างวาอีกเหรอคะ ก็ตามที่เขาพูดก็เขาอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะที่โมโน แต่ว่าที่สุดก็คือพี่ชาลีเมื่อก่อนจำได้ว่าห้าม YouTube เข้าไปวุ่นวายคนในบ้านยังคงอยู่ไหมครับเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะพี่แต่ว่ามันเป็นการไลฟ์สดอยู่ข้างนอกที่ก็โจมตีคนในหมู่บ้านนะคะเป็นการไลฟ์สดอยู่ข้างนอก ไม่มีอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ แต่เป็นการไลฟ์สดข้างนอกเป็นการร้องเรียนแล้วก็วิ่งเข้ามานะคะ นะในเรื่องราวของจะร้องเรียนช่างวาเรื่องป่าไม้เรื่องอะไรต่างๆนะคะท่านนายอำเภอนะคะ จะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้นะคะ มาประชุมกันทั้งหมดนะคะ ป่าไม้เทศบาลนะคะ ทางอำเภอแล้วก็ผู้นำชุมชนนะแล้วก็คสจนะคะ คือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่คาดว่าจะเกิดเรื่องอะไรพวกนี้ขึ้นอีกท่านนายอำเภอขอให้มาประชุมหารือหาทางออกร่วมกันทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเกิดการร้องเรียนเกี่ยวกับอะไรอะไรอะไรพวกนี้ที่ในพื้นที่ที่เนี่ยนะคะ หลังจากประชุมนี้น่าจะได้คำตอบเกี่ยวกับการจะถูกร้องเรียนทุกเรื่องนะคะ ในหมู่บ้านกกอกนะน่าจะมีทางออกร่วมกันที่ดีมากๆนะสาธุขอให้เป็นคำตอบที่ทำให้พวกเราแบ่งหนักเป็นเบานะคะ หรือว่าจากเบาก็เป็นหายไปเลยนะ